สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มาแล้วครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว อ้าวตอนนี้เป็นเวลาอะไรครับ สองโมงสามสิบห้านะครับผม
บอสขาตอนนี้มันไม่มีเหล็กขั้นตรงกลางไม้มันยุบ
ตอนนี้ก็ดีครับ ตอนนี้ก็เป็น ยังซ้อมกันอยู่ครับผม
ทุกคืน ทุกคืนเขาใช้ไม้อะไร ไม้มันอยู่ในเออนั่น
ฮะ
เดี๋ยวถือให้เครื่องเครื่อง
มันมันคนละแผ่นกัน
ทำไมอ่ะ
อัปเดตอ่ะมันมันขวางอ่ะ กดนะกดดีใช่ไหม
ครับ
เราไปไหน ข้อมูลแอป
ครับ ทำอะไรเมื่อคืนยังทำได้เลย
วันนี้ของคนอื่นครับอ๋อ
แผ่นที่เราใช้ซ้อมอยู่บ้านตั้งอยู่บ้าน
ของอะไรต่อครับ ค่าเริ่มต้นเหรอ
ให้มันถูกแผ่น
เปิดไปเลย
นี่นะ
บอสเปิดที
ครับ
เป็นเนี่ยใด
ทีบอกว่าปกติมันจะล็อกให้มันขึ้นไว้แล้วก็วางไม้อีกที
ไอ้กดว่าไหนมัน ตรงไหน
ล้างค่าเริ่มต้นป่ะ
นี่
นี่เนี่ยเนี่ย
โอ้ยประตูใหญ่แท้
แล้วตัวนี้เสียว
เออ
ไม่มีมีแค่นี้นะ
ไหน
มีแค่
นี่เนี่ยเดี๋ยวกลับไปใหม่
อ๋อถูกตาถูกตา
อ่าอ่า
เออฉันว่าได้อยู่
ผมไม่ได้บอกนะเมื่อคืนนี่
ฮะเอา
เออสองแผ่นอยู่
พี่อะไรพี่ก็บับอ่ะ
โอเคไหมพอเดินได้ไหม
พี่
ใช่กับแบบ
อ้าว
โอเคค่ะ
ไอ้เลย ไอ้บ่าวสุรินทร์ไม่ใช่บ่าว
อันนี้
เอา
อืม
ชุดนี้ยังไม่เสร็จชุดเพลง
หน้าคล้ายกัน
อ๋อแล้วแกไม่จำไม่ได้เหรอ
โชว์เนาะแต่ว่าชุดต่อไป ได้เห็นใส่ทุกชุดอยู่
โอ้ย
จำได้ครับ
เนาะ
อ่าครับนี่เป็นการซ้อมกันอยู่นะครับผม
โอเคโทรโข่งเธอไม่สู้ไม่สลอกอ่ะเดี๋ยวแดนเซอร์ตอนที่เดินผ่านตรงนี้กันเยอะๆสังเกตด้วยเด้อแล้วก็เบาๆก่อนนะ อย่าเพิ่งมีใครเป็นอะไรนะลูก
โอ้ อันนี้คือว่าเต็มมือเลยก็คือว่าเต็มแต่อีเปาอีเปาเต็มแต่เปาอยู่นี่ก็โอ้ เต็มฮอตมือแสดงเลย
<laughs> อืมคุมเองครับผม คุมเอง ตั้งแต่เมื่อคืนครับยังไม่กลับบ้าน บอสโจคุมเองคุมงานเองครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าครับวันงานครับผม ยังเปิดซ้อมกันอยู่นะครับ
ที่เซกอนเพชรผู้โทษเชี่ยกอนเพชรเขาคัดกอนเพชร พี่หนุ่ยอยู่ไหนพี่หนุ่ย
เราไปดูแดนเซอร์ใหม่ครับ ไปดูน้องแดนเซอร์ครับผม อืม นี่ดูหน้าน้องแดนเซอร์ครับผม น้องลบไทย
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ย มือใหม่อ่อนแล้วมัน สวัสดีครับผม ดูครับ ดูคนสุดท้ายครับโอ้โหใครคะใครคะ
สวัสดีค่ะ
เค้กสวยจังเลยพ่อ
อืม
มีอุ๋งอิงด้วย
มีอุ๋งอิงด้วย
อุ๋งอิงยังไม่มาอุ๋งอิง
นี่ไงอุ๋งอิง
นี่ไงอุ๋งอิง
ตัวแทน
ตัวแทนแน่ อ่าอุ๋งอุ๋งโอ้
ตรงลูกน้อง
โอ้แสดงว่าขณะนี้มีแต่อ่าง
อ๋ออ่างป่า
อุ อุ๋งอุ๋งอุ๋งอังอุกอัง โอ้ย
มีเรื่องอุ๋งอิงค่ะมีเรื่องอูอ่าง
มีนางอุกอัง
รีบมาจองเสือปูสาดได้นะคะ ตอนนี้นะคะยังว่างเต็มเลยค่ะ
ว่างยังว่างเลย
ยังว่าง
แต่ว่าตอนนี้สนามของเฮานี่บ่มีที่นั่งแล้วดิ
แล้วมีที่นั่ง
มีแต่ที่นอน
เออ มิแต่ที่นอนครับผม
เพราะว่า
มุกกับมุกมิแต่ที่นอนเพราะหยัง
เพราะว่ามันอย่างนี้ แดนเซอร์อยากนอน
โอ้ยตั้งแต่มือคืนนี่แล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ
ยังไม่ทันได้เห็น ถ้าได้แล้วอยืนวะ
แมนค่ะ
โอ้ย
ทีมเดียวกันก็เจมเป็นบ่ ไอเบ็ด
บ่เป็นอย่างดอกพี่น้องมาปวดสาดไปแล้วแดนเซอร์สิไปนอน
โอ้ยอหย่างวะ ทีมเดียวกันก็เจมเป็นบ่
ปูซาดได้แล้ว
โอเค ก็เล่นๆไปเล่นๆมาเจมเดี๋ยวมาอยู่น้ำกันไปวะ
นี่นก
มาแต่หอดที่สองมาจากบ้านสี่
เนี่ยคุณ ตัวน้อยๆเนี่ย เสียเสียดังนี่ดีเนี่ยตัวเนี้ยสองคู่เนี่ยสองตัว เอาเป้าไหมลูกปีผ้าไพ่ไหม
แตรนี่แตร
โอ้เตี๋ยว่ามันปีผ้าไพ่มานี่ป่ะ
เลยอยู่ข้างบนไหม
ผ้าพี่มาในไหม
หรือชัยอยู่ไหนหรือชัยอยู่นี่ไหม
ปีผ้าพี่มาใน โอ้ยทางน้องเดนเซอร์ตั้งแต่เมื่อคืนครับยังไม่ได้หลับได้นอน อันที่แล้วคือเสา วัดศิวดลแล้วแล้ว เสาวัดศิวดลแล้วแล้ว เสาพ่อแล้วแล้วเสาพ่อเสาพ่อวัดแล้วแล้ว
อ๋อทอพวาน วันแล้วอยู่มั่มเหนียนปะ
เออเสาพ่อ โอ้
ความเหนื่อยความท้อ บ่ท้อ
แม่แล้วแตกเลย
สิดาปันใด เมื่อยแน่กะสู้มันอยู่ที่ใจ
ขอได้
อยากให้
เออ อยากให้
ไอ้ตัวนอก
ให้แม่
ไอ้ดุมผู้พันดู
เอาเออ
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพ่อใส่กระเป๋า
มวนหลาย
เอาอีกแน่
เอาอย่างนี้
โอ้ยมาเสียตามวันเพลงไป
เออ <laughs>
เดี๋ยว
เพลงไผ
ว่าเป็นตัวจริงแล้วว่าเป็นตัวจริง
เออ
อะไรแล้วเราไอ้จบมันก็สิได้ติ๊บ
อย่าพึ่งอย่าไปเอา
เอาเลยสิได้ติ๊บ
มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นโคมคมพาย อยู่ให้พนา ให้เจ้าเอางานเบาแทนหัวใจ บ่ว่าสิไปตกใจ เวลามาไหวหรือบักลาคำเพ
ลองม่วนหลายลองม่วนให้
ลองม่วน
อืม
เอาต้นสบับแม่ก็เป็นต้นสบับแม่ หรือว่าหรือว่าเจ้าเป็นต้นสบับโอ้เจ้าเป็นต้นสบับขออนุญาตเด้อสาว
เออที่บ่ถึงลิขสิทธิ์ล่ะ
ถ้าเก็บลิขสิทธิ์นี่มันแม่นแล้วก็ลองออกไปแล้วเก็บลิขสิทธิ์
เออ
แพงเก็บแพง
เท่าไหร่
สองบาทห้าสิบ
ส่งมาแม่ว่า
ก็มาได้เดียวเออเรามาเบิ่งหมอลำพี่เร็ว
มารับฟรีจ้ามารับเบิ้งฟรีค่ะยังมือเช้า
แม่ค่ะ
ถามเพิ่นบ่ล่ะอาบน้ำไป
มาเด้อ
มาละมึงพี่มาละมึง
แม่ก็พอปูตาไปจ้า
เออ
อันที่แต่งหน้านิ้วนิดนึงนะคะมารับ
ๆอย่าปากเขาบ่ดื้อเขาบ่ได้ตีบดิ
ข่าวนิว
มาแล้วค่ะข่าว
คุณแม่มาเบิ่งหมอลำบ่จ้า
ค่ะ มาหามานะมาใจค่ะแต่ว่า
โอ้น้องมานะยังบ่มาตัวพี่
บอก
เดี๋ยวคนทุกรถตู้อยู่
จักโมงค่ะจักโมง
โอ้ประมาณอันประมาณสองทุ่มครึ่งน้องมานะก็สิมา
เละ
ยังบ่มา
แต่ว่าช่วงนี้มันนากำลังนอนอยู่
มานะนอนพักผ่อนอยู่
บ่แม่นอยู่แต่ภูพานหมดนี่ <laughs> มานะบ่แม่นอยู่
น้องมานะอยู่ภูพานอยู่ตัว
อยู่ภูพานยังบ่ทันมาฮอดมา
ประสานงานไปยังฝ่ายไฮดรอลิกข้างล่างนะคะ เดี๋ยวหนูจะขอ run ก่อนทั้งหมดหนึ่งรอบ แล้วก็จะเช็คเพลงที่ต้องใช้ไฮดรอลิก ขอระหว่างที่ run หนึ่งรอบประกอบข้างล่างให้หนูให้เสร็จด้วยนะ
แต่งหน้าทั้งบ้านนี่บ่
ค่ะ
มื้อวานตัวเห็นอยู่
ค่ะไฮดรอลิกพร้อมนะคะ
ลองไปแต่ว่าจบตั้งสองรอบแล้วคุณแม่เอ้ย
ประจำจุดเลย
อ่าโอเคครับน้องจะซ้อมแล้วครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
หันหาคุณดูแล้วก็นิ่งๆไว้